ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ และอยู่กับผม EVILPOTA นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในด่านโกดังอาวุธเคนเหมือนเดิมนะครับ เออ เพิ่มเติมก็คือ music dance มากเลยอุ้ย ไม่เกี่ยวนะ หายไปต่อหน้าต่อตา สวัสดีนายสวัสดี ว้าวยังกับโปแทงไก่
เฮ้ยเธอเราขอโทษเมื่อกี้เราทำโดนขอโทษขอโทษอ่ะ
What the fuck say เอาแล้ว เอาแล้วอ่ะ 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 อืม อืม เออเออ เออ โอ้ โดนได้ไงวะ พี่ไม่เข้าใจเลย เฮ้ย โอ้
ยก ไอ้ปู
เนี่ยดูนะครับ ดูดูดูมีเด็กหาว่าผมโปนะครับ
ฟันนั่งไม่โดนนั่งหวาน
ดูดูขนาดเด็กบอกผมโปนะครับ คิดดูล่ะ ดูไว้นะครับผม เนี่ย ขนาดเด็กยังบอกว่าผมโปวาร์ปอะคิดดูอะ What the fuck อืมเอ้า ใช่มาริโอนะ เออ ตัว เคจำอ่ะเออติดอะไรวะเออ ไหนมันบอกว่าเจ็บตกจากที่สูงไม่เจ็บวะ เออไม่โดนไม่โดน ขวานขวานขวานในตำนาน ตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  ตื่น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  ตื่น เอ้ยไม่โดนอ่ะสายย่อมกันเนี่ยเอ้า เอ้ยเอ้ย What the ตืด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  โดดมาก็แทงโหดเกินไปแล้วเกินคนมาแล้วอ่ะ เอ้า
เฮ้ยนายนายนาย
ตืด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 
นายเพื่อนเดียวกันไม่ใช่เหรอ เออโอ้โอ้
ตืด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 
เอาอย่าง เฮ้ย
เออ
แล้วล่ะ
เออ ตืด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 อ้าวหัวแตกเลย
สองเลยนายสองเลย
อุ้ยมาโหดว่ะเด็กน้อยอะพูดมากอะ อ่าพูดเหี้ย มาแบบใหม่ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมแทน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 เออ ฟังขายแกะโหดเกินว่ะ วัดเอ็กโซปิ้วเลย เอายังจะฆ่าอีกเหรอฮะฆ่าอีกเหรอได้ไงเนี่ยอุตส่าห์มาเป็นมิตรมิตรพันธมิตรแล้วนั่นเนี่ย ว้าวปิวเลย ต้องใช้คำว่าอยากเห็นคนไทยบินได้ เอ้ยเอาค้อนมาเล่นกันอย่างนั้น เปลี่ยนกระแสอะไรกันนะ ถ้าเสียงมาได้ยินก็ต้องขออภัยนะครับผม น่าจะประมาณนี้ เสียงผมน่าจะได้ยินแล้วมั้ง พุ้ย New Star เอ็กโซ ตือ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 ดือดือตือดือดือ
ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะน้องอะไร
บลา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  บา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  บลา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 
ว่า
เออ บลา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  ว่าตับฟัสซี่ บลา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  เอ้า what the fuck say หนีไปได้ไงวะ โอ้ เออเหลือตั้งเก้านาทีนะไม่มีอะไรทำก็เดินปกติ
Look at me while he's with another girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not.
Big Fred แล้วไม่ก็เซลฟี่
How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears cheetah? It's not even summer.
สวัสดีครับ
Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette?
ไอพี่พี่อย่าฟันดิ
But first, let me take a selfie.
พี่มีดหน่อยพี่ พี่ได้หนาววันเมื่อไหร่มีน่ะ
ถาวรครับผม
ผมได้แค่ร้อยแปดสิบวัน
คอนก็ได้ถาคอนแล้วถาวรเนี่ยไม่ใช่ถาคอนถาวร
ผมผมได้ค้อนถาวรพี่มีแปดร้อยอ่ะลงอ่ะ
มีมีอยู่ยี่สิบห้าวันเอาปะล่ะ
ตอนนี้ยังมีอ่ะ
มียังเหลืออยู่เยอะเลยสามกระบอกอ่ะ
กูพาไปลงมึงดิ
ขี้เกียจลงอ่ะ
I only got ten likes in the last five minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie.
พอลงไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงขี้เกียจลงอ่ะ
ว่าไป ผมได้แต่ค้อนถาวร
อ๋อ
แต่ได้อ่อนแต่ก็ได้มีดอันนั้นร้อยแปด
อ๋อ เฮ้ย ข้างบนนี่ชื่ออะไรกันครับเนี่ย
ที่ที่อุ้ยอุ้ยมาแล้วนะทุกคนมา
ชื่ออะไรกันมั่งเว
อู้มันไม่ได้เพื่อน
โอ้ยล่วงล่วง โดดมาทำไมวะ ระวังระวัง เราข้างบนนี่ชื่ออะไรกันมั่งครับเอ่ย ชื่ออะไรกันมั่งเอ่ย
เอาเอาเอา
นี่คือชื่อที่หนึ่งชื่อมิ้นแสนดี ชื่อที่สองคือปลาทองบลาลาลา นี่คือนักเลง <laughs> บีบีนอะ เบลเลอร์เล่าเลย เอออ่านชื่อแต่ละคนยากยิ่ง
พี่พี่ยาดีนะแฟน เฮ้ยนายอย่าอย่านะพี่พี่
ฮะ
เนี่ยได้ผมก็ได้นี่ไงค้อนถาวร
อ๋อนี่ก็ได้ถาวรเหมือนกัน
เฮ้ยเหี้ยเด็กเหี้ยเด็ก
เฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรครับผม
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ฮะ ผมอ่ะ
เออชื่ออะไร
เออ
เฮ้ยอย่าทำผม
ทำไม
ชื่อเล่นอ่ะถามมันเฉย
ชื่อ อ๋อ
โอ้
ค่ะ
บอล
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ต O A T โอ๊ตแล้วถ้าโอ๊กอ่ะมันต้องเขียนยังไง A O K ป่ะ
ดื้อ
เจอเหลือหกนาที ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยเต้นหรอแล้ว
ผมก็ผมแก้แค้นมันมันมันฟันผม
อ๋อ
ผมเลยแก้แค้นมัน มันมาแล้วอยู่ดีผมขึ้นมาปุ๊บมันฟันพึดเลย
เออ
แก้แค้นมัน
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ ระวังนะต้นคริสต์มาสเราเถื่อนนะบอกเลย
อ้าวแล้วพี่ชื่ออะไรพี่พี่ชื่ออะไร
เฮ้ย
เต้ครับผม
อยู่ด้วยครับ
ผมนี่ถึงต้องพูดแบบนี้เลย สวัสดีครับอยู่กับผมเต้เอ็กเซนไฟเออร์นะครับ
เฮ้ยอยู่ด้วย
ไอ้ฟันเขาเหรอเธอ
อ๋อ
ไม่ตกหรอกเออเนี่ย เออไม่เป็นไรหรอก
อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเธอมาเต้นพร้อมกันมาเต้นพร้อมกันนะ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย น่ะ
น้องมา เฮ้ย
เดี๋ยวเฉลยตอนใกล้จะจบ เอ้ยมันอัพโหลดนานจังวะเมื่อไหร่จะเสร็จ หกสิบเอ็ดเอง ใกล้จะเสร็จแล้วอีกสี่สิบ
พี่เป็นหัวหน้าแคนอ่ะนะ
ใช่ครับผม
ต้องต้องเติมสองหมื่นเนี่ยไอ้สองสองหนึ่งร้อยเนี่ยถึงจะได้ต้องเอาสองหมื่น จี พี เนี่ย
ใช่ครับผม
เฮ้ยเรามามุดกันเถอะ ไม่เหมือนกัน
ตอนนั้นผมรวยครับผมเลยเออเอ้ย
เฮ้ยพี่เลือก
what the fuck say
ช่วยยันเขา เฮ้ยมึงอย่าทำเพื่อนกูดิ
เฮ้ยเธออะฟังเขาเหรอเอามีดมาเลยเอามีดมา
กู
เอามีดมา อุ้ยเอามีดมาเธอเอามีดมา ไม่ให้อ่ะไม่ให้
เออ นี่นี่แทงแทงทีหนึ่ง เดี๋ยวจัดเลย <laughs>
ทุกคนมาหลังอ่ะ
เออช่างมันปล่อยไปก่อน อย่าเล่นอยู่เหมือนกันเดินปกติเป็นคนเออ เดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโทุยมาเรื่องอื่นแล้ว สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
เออ
จับไปนะ
ไม่เย็นหรอก
อ๋อ what the fuck สิ
พี่เอ้ยขอ
อืมแทงแทงแทงเดเดแดงแดงแดงแทง
เราไม่ได้คิดว่าเพลงนี้มันจะเกิดเป็นอะไรพรุ่ง
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
นี้เราแค่รู้สึกว่า เราจะทำไงให้
อยากเห็นคนชายบินได้ ปล่อยไก่ฟรีเล่น
พี่เกี้ยวขอโทษ
ไป ไปไปหาไปหานี่หน่อยดิไปหาถ่ายรูปหน่อยเธออะ
พี่ผมตายพี่มันมา
ได้ไงแวะ เออลีนอน
ปิดโปะ กูไม่ฆ่ามึงได้ไหม เฮ้ยใครวะ
โดดแทงเลยเนี่ย
เขาอ่างอ่ะ
ตัวเองอู้
วัด ล่องหนเหรอหรือไม่ใช่ เอ้าแทงไม่ตาย มีโล่เหรอ เอ้า โทษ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  มันไม่โดนได้ไงวะ น่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะเนี่ยแต่มันไม่โดนได้ไง เออ เออเนี่ยไม่โดน <laughs> โดนได้ไงวะ ไอ้เธอเมื่อกี้เราขอโทษเอา เอ้ยอย่าฆ่าเราเลยเรากลัวแล้ว เออดี
เฮ้ยนายนายอ่ะมือปราบอ่ะ
ไอ้นายนายขอถ่ายรูปไปดิเอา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  ข้างหลังเออเออเหยียบหัว เอา ใส่ เหลือหนึ่งนาทีแล้ว
ไอ้เหี้ย
It's been a long day
พี่มานี่มานี่
out to my friend. Cause all you want about when I see you again.
ฮัล โหลครับ
The long way
เฮ้ยอย่าทำกูกูมีบุญคุณต่อ มึงไอ้เด็ก
where we begin. เอ้ยขอถ่ายรูปหน่อยขายถ่ายรูปเพื่อนเป็นคู่หน่อย
ฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อย ยืนใกล้ๆยืนใกล้ๆเอานะหนึ่ง สองอยู่ดิอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆหนึ่งสองสามเออ ตอนตายอีกแล้ว <laughs> ถ่ายรูปตอนตายอีกแล้วอ่ะ
ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะ
I'm
ได้หมดเลยที่หนึ่งบอก
we are มาต่อ จบไปแล้วนะครับก็อย่าลืมเออถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม
Wake me up inside.